สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาแล้วจ้า เกือบลืมว่า อี พี เท่าไหร่ มี อี พี ที่เจ็ดสิบสาม สองอันใช่ไหมพี่ปอลืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ คนแรกของเราวันนี้ หนูคนเดิมค่ะ หนูชื่อน้องนิว ขออีกครั้งได้ไหมคะ โอเค เราไปดูน้องนิวดูว่าสร้างอะไรนะจ๊ะ สร้างตรงทำเลทองอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน ทำเลนี้คือทำเลใจกลางเมืองเลยจ้า น้องนิวเขาสร้างมานะ โอเค วันนี้บอกชื่อมาด้วย โอ้โห น่ารักมากๆเลยทุกคน คือตอนนี้มีน้องๆนะ สร้างบ้านเก่งกันมากเลยทุกคน เริ่มจากโครงสร้างเลยนะ คือมันดีมากๆเลยอะ ตัว ตัวแบบพื้นที่ใช้สอยอะไรเงี้ย ดูดีเห็นป่ะ นี่ อันนี้อะไร นี่น่าจะเป็นห้องน้ำป่ะ โอเค ห้องน้ำ คือบ้านคนมันก็จะประมาณนี้นะทุกคน มีพื้นที่ส่วนกลาง เอ่อ กินข้าว ดูทีวี ห้องน้ำ อันนั้นน่าจะเป็นที่ใส่รองเท้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ <laughs> เดาเดา ก็จะเป็นชั้นสอง เฮ้ย ทุกคนทำดีมากเลยอ่ะ เออ นี่เห็นป่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนประมาณเตียงสองชั้นป่ะ เฮ้ย เตียงบ้านนี้เลิศมากเลยอ่ะ เออ เตียงบ้านนี้เลิศมากเลยอ่ะ ทำดีมากเลย อันนี้ตกแต่งอีกนิดนึงคือแบบว่าอลังการงานสร้างมากเลยนะน้องนิว เออ ตกแต่งอีกนิดเดียวคือสวยเวอร์อ่ะ จริงๆ อันนี้ไม่ได้โกหกนะ เฮ้ย น้องสร้างน่ารักมากเลยอ่ะ ตอนพี่ปอทำนะ หลังคล้ายๆตรงเนี้ย สร้างหลายวันมากเลย ตอนนั้นคือคิดไม่ออกด้วยว่าจะสร้างยังไง เออ โอ้โห นี่ เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้น้องนิวหน่อย แต่ดูเหมือนว่าพี่ปอจะลืมอะไรไปหรือเปล่า ตอนแรกว่าเฮ้ยจะไปแล้ว อ๋อ เหมือนบ้านคนมันต้องมีที่จอดรถป่ะแม่ ไม่ใช่แม่ <laughs> พี่ปอเห็นแวบๆ เออเออ ตรงนี้มีที่จอดรถแล้วก็สระว่ายน้ำ นี่ บ้านทุกคนต้องมีทุกคนทำไมเนาะ ทุกคนทำไมว่าทุกคนต้องมีบ้าน แล้วก็มีสระว่ายน้ำเป็นความฝันความฝัน อ่ะ หลังต่อไปกันเลยดีกว่า พี่ปอคนสวยที่สุดในโลกเลย ไม่เคยบอก ไม่เคยออกช่องพี่ปอเลย บ้านริมทะเล บ้านริมทะเล ใครเนี่ย ไม่บอกมาด้วยนะ ไม่บอกชื่อมาด้วย เรียกน้องริมทะเลก็แล้วกัน <laughs> บ้านคือจะบอกว่า สร้างตรงเนี้ย เฮ้ย ก็ทำเลแบบว่า เฮ้ย โอ้ ยากอยู่นะ ที่จะมาสร้างบ้านตรงเนี้ย เออ สวยด้วย เห็นป่ะ มุมสงบ มุมสงบ เออ เดินทางลำบากนิดนึง แต่ก็ส่วนตัวนะ <laughs> อ่ะ เข้าไปดูข้างในก่อนดีกว่า คือแบบว่า เฮ้ย พี่ปออ่ะ เคยพูดหลายครั้งแล้วว่า มีบ้านเพื่อนหลังหนึ่งอ่ะ เขาจะประมาณเนี้ยทุกคน เออ อยู่ในแบบที่ลึกมากๆ ลึกแบบลึกสุดใจเลยนะ ลึกแบบ โอ้โห แบบ โอ้โห ถ้าเพื่อนไปเยี่ยมนี่คือแบบเหนื่อยอ่ะ แล้วคือบ้านเขาดีมากอ่ะ หลังมันเล็กก็จริงนะทุกคน แต่ข้างในนี้คือแบบ เฮ้ย ดีอ่ะเออก็แบบนี้เลยอ่ะทุกคนเออมีห้องนอนมีห้องนั่งเล่นคือดีอ่ะเออมันไม่เหมือนบ้านแบบ สมัยก่อนเนาะมันบ้านมันจะแบบ ไม่ค่อยมีอะไรแต่บ้านเพื่อนมันมีอะไรอ่ะเข้าใจปะมันดูมีอะไรอะไรอะไรอ่ะเออเนี่ยเหมือนหลังเนี้ยมันดูมีอะไรอะไรอะไร สวยนี่น่ารักเลยอยู่แบบโดดเดี่ยวแต่น่ารักนะดูดิเฮ้ยชอบต้นนั้นนะต้นสนปะเฮ้ยน่ารักอ่ะมันเข้ากันดีมากเลยต้นอะไรอ่ะ ตะเกีย อ่ะหลังต่อไปเลยดีกว่าทุกคนไปหน่อยนะคะสร้างเองหมู่บ้านชนบทชอบคลิปแนวนี้มากเลยค่ะหนูชื่อหนูดีนะคะอายุสิบเอ็ดขวบน้องหนูดีค่ะอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ เฮ้ย ถ้าสร้างเองนี่คือแบบ คือจะบอกว่าอลังการงานสร้างมากพี่ปอเห็นแล้วแบบตะลึงมากเลยคือแบบเฮ้ยสร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่เราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยมีคนเก่งอยู่บนโลกเข้าใจปะเออเฮ้ยมันดีมากเลยอะดูแล้วก็แบบ โอ้โห สร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบมันไม่ธรรมดาทุกคนพี่ปอก็เดินเดินดูเดินดูแบบ เฮ้ย โอ้โหมันเหมือนหมู่บ้านชนบทจริงๆเลยอะโหหนูดีอายุสิบเอ็ดขวบนี้หืม ดูเด็มันเหมือนของ หลายๆคนนะเขาสร้างแนวนี้เยอะมากนะไม่ใช่น้องหนูดีสร้างคนเดียวสร้างกันเยอะมากแล้วคือแบบสวยเกือบทุกหลังอะทุกคนเนี่ยอันนี้อะไรอะ หนูดีอันนี้อะไรอะลูก เออคือแบบสร้างดีมากแล้วคือ สร้างยังไงให้มันเท่ากันทุกหลังอันนี้แปลกมากเลยอะ <laughs> ให้พี่ปอสร้างพี่ปอคงสร้างไม่ได้บอกไว้ตรงนี้เลยจ้าดูดิมีลำธารน้อยด้วยโอ้ยน่ารักขอยืมนะ <laughs> พี่ปอเอาอีกแล้วเหรอเออใช่ขอยืมขอยืมอุ๊ยน่ารักอ่ะ ดูดิแต่ละหลังเขาก็จัดแบบว่าน่ารักมันมีกองฟืนด้วยทุกคน เอออยากรู้ตรงนี้คืออะไรที่ใส่จดหมายปะ ไอ้ตรงตะเกีย เฮ้ยดูดิอันนี้น่าจะเป็นร้านค้าใจกลางหมู่บ้านป่ะแบบรวยที่สุดในหมู่บ้านเลยอย่างเงี้ยเออใช่ป่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรไปรษณีย์ป่ะอะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้คือดีมากๆดีมากๆดีมากๆชอบไอเดียชอบความคิดอะ เป็นคนที่แบบ เฮ้ยดูดิเก็บรายละเอียดดีมากดูหมวกดี โอ้โห ไม่ไหวจ้ะแม่ปังไม่ไหวจ้ะแม่ โอ้โหพี่ปอไม่รู้จะชมคำว่าอะไรโอ้โหวันนี้มีแต่บ้านแบบ โอเค ดีๆทั้งนั้นเลยคลิปเมื่อวานก็ดีร้อยเจ็ดสิบห้าเอ้ยไม่ใช่ร้อยเจ็ดสิบหกโอ้ยพอพี่ปอเขียนคลิปผิดคลิปถูกไม่มีใครเตือนพี่ปอเลยนะ <laughs> มีน้องคนหนึ่งเตือนมาแล้วบอกพี่ปอเหมือนจะมั่วๆนิดนึงนะอะไรเงี้ยร้อยเจ็ดสามมีสองอันเออพี่ปอก็เพิ่งไปแก้แต่ยังไม่ได้แก้หน้าปกนะ งงไปหมดเลยจ้า ไปหลังต่อไปจะบอกว่าหลังนี้พี่ปอหาคนไม่เจอหาเจ้าของไม่เจอใครเป็นเจ้าของพิมพ์บอกใต้คลิปด้วยว่าเอ้ยพี่ปอหลังนี้ของหนูนะพี่ปอ ต่อเติมบ้านตัวเองอ่ะพี่ปอของหนู เอาจริงๆนะหาไม่เจอทุกคนหาเจ้าของไม่เจอขออภัยในความแบบ หาไม่เจอคือบ้านนี้พี่ปอจะบอกว่าเอ้ยทำน่ารักมากเลยอ่ะเออเนี่ยชอบตรงนี้มากเลยทุกคน บ้านน่ะ มันต้องมีอะไรแบบว่าเขาเรียกอะไรนะพักผ่อนหย่อนใจเหมือนแบบสวนหย่อมป่ะเอออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มีความสุขคนเราอะเนาะ แต่เสียดายบ้านพี่ปอมันนอนแบบนี้ไม่ได้หรอกเพราะอะไรยุงมันเยอะมากเลยทุกคนกัดตายยุงตัวเท่าช้างอะโหตัวใหญ่มาก ไม่มีโอกาสได้ไปนั่ง ชมนกชมไม้หรอก มีก็นอกจากหน้าอะไรที่ยุงมันจะน้อยมากๆอะแต่ส่วนใหญ่ยุงเยอะบ้านไหนที่มีต้นไม้เยอะโอ้โหบอกเลยจ้ะ ยุงเยอะมากมายเออน้องเขาก็ทำแบบว่าเอ้ยน่ารักตกแต่งนู่นนี่นั่นไปใครที่เริ่มทำใหม่ๆก็ลองฝึกไปนะจ๊ะทุกคนฝึกไปว่าเอ้ย เราต้องจัดตรงนี้นะถ้าเรามีบ้านของเราอ่ะเราจะใส่อะไรลงไปในบ้านของเราเราก็คิดแค่นั้นเข้าใจไหมเดี๋ยวเห็นป่ะตกแต่งใกล้วันคริสต์มาสแล้วยี่ยังไม่มีต้นคริสต์มาสเลยคิดว่าก็คงจะไม่มีเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อนะคะทุกคนแล้วก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะไปทิ้งไว้ไหนด้วยเออ นี่เห็นเปล่าบ้านใครมีต้นคริสต์มาสบ้างโอ้โหน้องเขาตกแต่งน่ารักเห็นป่ะมองไปก็เขียวก็ชมพูคือเรนโบว์มากเลยทุกคนใส่ลุงแฟนซีประมาณนั้นเห็นป่ะเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นบ้านเราก็โอ้โหมุมนี้โอ้โหมีกระเป๋านี่เลย Chanel Hermes โอ้โหรวยเฟอร์ เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่เห็นไหมเออน้องเขาก็ทำดีนะชอบมุมนี้มากเลยทุกคน อันนี้คือแบบว่าไว้เลี้ยงแมวเลี้ยงเด็กอุ้ยดูดิของเล่นแมวแสดงว่าเป็นคนรักแมวจิตใจอบอ้อมอารีนี่โอ้โหกระบะอึแมวด้วยทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นของ เอ่อของแมวหรือของคนนะแต่น่าจะเป็นของคนเฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยของใครบอกพี่ปอด้วยโอ้นั่นน่ะดีไม่รู้ว่าช่องไหนขออภัยด้วย พิมพ์มาบอกด้วยนะถ้าเจอของตัวเองอ่ะเออว่าอันนี้พี่ปอของหนูเองค่ะนะจ๊ะนะจ๊ะไปละบ๊ายบาย